หมอแนะนำว่ากินข้าวอย่าสิกินรวมกัน อยู่บ้านเดียวกันก็แล้วแต่ ห้ามกินข้าวรวมกัน เพราะว่ามีโอกาสติดเชื้อนำกันได้เบิด มันกินรวมกันบ่ได้ ก็ต้องแยกมากินแบบนี้ กินกุ้งสองตัว กินปลาเผามาซีกหนึ่ง กินตำถั่ว ใส่ขนมจีน อันนี้บ่กินน้ำจิ้ม สิเอามากินกับส้มตำ กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ระมัดระวัง อยู่บ้านเดียวกันก็ต้องปิดจมูก กินข้าวก็ต้องแยกกันกิน กินรวมกันบ่ได้ กินมื้อใดก็กินแต่ส้มตำก่อน กินบ่ฮู้เบื่อ มันสิเบื่อได้จั่งใดเนาะ มันก็เป็นผัก บ่มีผู้ใดว่าเบื่อส้มตำ เนื้อผัดเผ็ด ปลาทับทิมเผา กุ้งเผา ข้าวกล้อง อันนี้สิเอามากินกับผัดเผ็ด ถั่วนี่กรอบกรอบ ชอบกินถั่วกรอบๆ รีวิวเล่นๆ ซื่อๆ ดอกค่ะ บ่มีอิหยังมากดอก แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ